วันนี้ฉันจะมา
1 2 3
จะเล่นจิมมี่ขอ
1 2มาลองดู เป็นไง
วันนี้ผมก็หาติดไหวอยู่ได้ แต่คนข้างนดิมันเป็นปัญหาเลย
โอ้จะกัดเลย ล้มออกแล้วอะ
วูเมาขี้ล่าสัตว์เมาขี้ล่าสัตว์
แบบนี้เหรอ เดินต่อไม่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ผมรำคาญมาก ผมก็เลย
อาจจะเป็นเพราะอย่างนี้หรือเปล่าเมื่อกี้
มันหยุดได้เลยทำไมมันหยุดกูเอาซีแกตู้ไปหมดบ้านมึงนะเว้ย
เลยฮะ บั๊กหรือเปล่าเนี่ย
ไม่กูไม่หยุดกูไม่หยุดเว้ย
พวกเดียวกัน
ถ้ามึงไม่หยุด
มีเยอะใช่ไหม HP เยอะ มา
แล้วเราต้องตายไปข้านหนึ่ง <laughs> ตายแน่มึงอ่ะ ก็
มันแรงมาก เอายังอยู่อีกเหรอ วัด พวกนี้ก็ไม่เป็นไรด้วย
เวลาแป๊บนึง
ทนทานต่อระเบิด โอ้โห โฮลี่บุลลี่มาเจอกับฮัก HP 25,000 กับตัวใหญ่นะฮะ HP แสนกว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ลองดูสิ สู้ได้ไหม โอ้โห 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 เอฟเฟกต์เยอะมากเอามีลูกฮักกี้ด้วยนี่ มีลูกอ้าวโดนเหยียบไป โอ้โห เดินมา ฮักกี้แค่เดินมา โดนต่อย
เย้สุดมาก
มันไม่รู้เหยียบนะ
มันยังไม่ตาย นี่ยังไม่ กูต้องเอาปืนสกิลมาแล้ว
เตะโดนเตะ ฮักกี้หายหมดเลยฮะ หายตัวก็สู้ไม่ได้
ไม่เอาปืนนี้
อาชีพแกม
จะปืนนี้ทหาร
ในแพ็คตัวอื่นนะฮะมีใครอีกบ้าง ดูที่น่าสนใจแล้วกันมันเยอะมาก ควิกเกมด้วยเป็นโจ๊กเหมือนกัน อ๋อ มีผู้คุม กับชุดเลย บูลลี่บูลลี่สู้กันไหมพวกเดียวกัน แพ็คเดียวกันสู้กันไหม
ไอ้ฮี
ไม่สู้เหรอ
ซีกระดูส
มีไอ้สู้ตรงนู้นได้เป็น10ตรงนี้ตัวเดียวสู้ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น เลือดเพิ่งจะลดไปแค่ล้านเดียว ตัวนี้นะฮะมีชื่อว่า Winter Night นะครับคืนที่หนาวเหน็บ มี HP อยู่5 ล้าน หน้าอย่างหลอน ดู เหมือนจะเรืองแสงด้วย เจอกับฮักกี้วุกกี้ก่อน ตัวหนึ่งน่าจะสู้ไม่ได้แต่ลองดู โอ้โหแค่เดินเข้าไป ล้มเลย มาหลายๆตัว มาหลายๆตัวนะฮะ ได้แค่ตีนะฮะ ยังไม่ได้ยืนด้วยซ้ำ โอ้โห โอ้โห ไปแล้วฮักกี้ ลดไปนิดเดียวครับ 4 ล้าน 9งั้นมาเจอกับ
ฮ่าฮ่าฮ่าค่ะ
รุ่น2นะฮะ HP 40,000ลองตัวเดียวก่อน
ฮ่าฮ่าฮ่าข้าเลยกำลังจะตายต้องถอดวิญญาณแป๊บหนึ่ง
40,000กับ 5 ล้าน ไม่เล่นเลย
เดี๋ยวถอดวิญญาณ
แค่จะเล่นด้วยแค่นี้
แล้วก็เอา
โหโคตรไอเย็นสัตว์ นะ ของสู้ไม่ได้เหรอ
ซิกจู เฮ้ยนอนก็ได้นอนหลับสักที
เลือดไม่ลดเลยฮะ เจ้า Failed Experiment นะครับงั้นเจอร่างนี้ ร่างนี้จะสู้ไหม
เราคิดว่าเจ้านอนหลับได้เหรอเพราะข้าคือ
นี้สู้ ตีไป
เทพเจ้า
สู้ไม่ได้เหมือนกันตีโดนนะเมื่อกี้ ลดไป3,000
แต่กูจะตายแต่มึงก็
ตาย
ต้องได้
นะ
จบไว้แค่นี้
วิ่งหนี